รู้จักและเข้าใจจีนอย่างลึกซึ้ง รอบด้านทุกแง่มุม เพื่อให้เท่าทัน ใน มองจีนมุมใหม่ โดยโสภิต หวังวิวัฒนา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านมาพบกับมองจีนมุมใหม่ทาง Thai PBS Podcast ค่ะ วันนี้อยากชวนคุณผู้ฟังมาทำความรู้จักจีนผ่านพื้นที่หนึ่ง ซึ่งก็เป็นหนึ่งในจุดเป้าหมายที่รัฐบาลจีนวางยุทธศาสตร์เอาไว้ในมณฑลหูหนานเพื่อจะให้เป็นพื้นที่สำหรับการเป็นประตูเปิดมาสู่ทั้งฝั่งอาเซียน แล้วก็เปิดจีนในมณฑลทางฝั่งตะวันตกเนี่ยกลางเนี่ยนะคะออกไปสู่โลกต่างประเทศด้วย ดิฉันชวนคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักแล้วก็เห็นสิ่งที่จีนกำลังทำในผ่านพื้นที่ของมณฑลหูหนานเนี่ยนะคะ เมืองหนึ่งคือ Huaihua ค่ะ ถ้าพูดถึงการเดินทางนะคะสำหรับประเทศไทยเนี่ยนั่งเครื่องไปก็ต้องไปลงที่เมืองเอกของมณฑลหูหนานก่อนก็คือฉางซา หลังจากนั้นต้องต่อด้วยรถไฟความเร็วสูงไปสักประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็จะไปถึงพื้นที่นี้ถ้าพูดถึงหูหนานในภาพรวมนะคะ ก็เป็นพื้นที่ระดับจังหวัดที่มีขนาดใหญ่สักประมาณอันดับสิบนะในระดับมณฑล แต่ว่าถ้าพูดถึงจีนตอนกลางแล้วก็ถือว่ามีไซส์ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งค่ะ เมืองเอกก็คือฉางซา เวลาที่คนทั่วไปหรือแม้กระทั่งคนจีนด้วยกันเอง นึกถึงหูหนานก็มักจะโดดเด่นในเรื่องของการขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามค่ะ โดยเฉพาะถ้าสำหรับคนไทยเองเนี่ยรู้กันฮะว่าจางเจียเจี้ยเมืองโบราณเฟื่องหวงเนี่ยคุ้นมาก แล้วก็มีทริปมีการท่องเที่ยวเนี่ยพากันไปเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยในหูหนานถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญที่โชคดีมากๆ เพราะว่ามีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามมากมายเลย แล้วก็ยังมีแหล่งมรดกธรรมชาติที่ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกแล้วถึงสองแห่งนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือทิวทัศน์อู่หลงหยวนที่จางเจียเจี้ยนี่แหละค่ะ ถือว่าเป็นแหล่งมรดกธรรมชาติแห่งแรกของจีนเลยนะคะ ที่ได้ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีเส้าหยางด้วย คือมีสองแห่งอยู่ในหูหนานเนี่ยที่ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกนะคะ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ มากถึง เจ็ด แห่ง มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามขึ้นติดอันดับระดับชาติเนี่ยอีกถึง ยี่สิบสอง แห่ง รวมไปถึงมีภูเขา ซึ่งถือว่าเชื่อว่าเป็นภูเขาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของจีนเนี่ยติดท็อป ห้า ก็คือภูเขาเหิงซานหรือหนานเย่ แล้วก็ในด้านอื่นอย่างเช่นสาธารณสุขนะคะ หูหนานเนี่ยก็มีโรงพยาบาลชื่อดังติด top three หนึ่งในสามของระดับประเทศเลยก็อยู่ที่ฉางซาที่หูหนานเหมือนกันคือโรงพยาบาลหูหนานเซียงหยาเนี่ยให้เห็นภาพรวมว่ามณฑลขนาดใหญ่เนี่ยไม่ธรรมดาในชื่อชั้นของการมีชื่อเสียงระดับประเทศนะคะแต่ว่าที่อยากจะโฟกัสลงไปเนี่ยชวนคุณผู้ฟังมารู้จักเมืองอีกเมืองหนึ่งซึ่งอยู่ในพื้นที่ทางตะวันตกของมณฑลหูหนานนะคะก็คือ Huaihua ค่ะเดิมเนี่ยจะรู้จักในชื่อของเหอโจวหรือว่าอูซีนะคะเป็นเมืองระดับจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแหละในพื้นที่เนี่ยในหูหนานแหละที่นี่เนี่ยนะคะโดดเด่นตรงที่ว่ารัฐบาลจีนรวมทั้งรัฐบาลมณฑลพยายามจะปั้นขึ้นมาให้เป็นพื้นที่ซึ่งมีความสำคัญในเชิงของการพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ใช่เฉพาะแค่เพียงในประเทศค่ะดิฉันได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมในการจัดงานมหกรรมเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศ RCEP ครั้งที่สองซึ่งเขาจัดขึ้นที่เมือง Huaihua นี่แหละค่ะโดยธีมปีนี้เนี่ยนะคะใช้ธีมว่าแบ่งปันโอกาสก้าวสู่อนาคตร่วมกันอย่างยั่งยืนเขาจัดในช่วง แปดถึงสิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะมีคณะเจ้าภาพหลายฝ่ายซึ่งเขาร่วมไม้ร่วมมือกันในฝั่งของสื่อสารมวลชนที่ไปเนี่ยนะคะหลายชาติในอาเซียนก็ได้รับเชิญไปด้วยผู้จัดงานที่ดูแลใน part ของสื่อก็คือ China News Agency หรือว่า ซี เอ็น เอ นะคะเพื่อนสื่อในอาเซียนที่ไปก็มีอย่างเช่นฟิลิปปินส์เมียนมามีมาเลเซียแล้วก็มีลาวแล้วก็มีไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มนี้ที่จะมีโอกาสเจอเจอกันอยู่เขาพาไปดูหลายพื้นที่พาไปดูหลายเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดที่น่าติดตามซึ่งมันมามีส่วนสัมพันธ์และเชื่อมต่อกับไทยแล้วก็อาเซียนด้วยในงานที่เขาจัดขึ้นเนี่ยค่ะมันก็จะมีอยู่หลายส่วนแน่ๆแล้วเนี่ยสำหรับในมหกรรมที่จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่สองในด้านเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศที่เชื่อมโยงกับ RCEP นะคะ RCEP คืออะไร RCEP ก็คือความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือว่า Regional Comprehensive Economic Partnership ซึ่งมีทั้งหมด สิบห้า ชาติสมาชิกเป็นความตกลงการค้าเสรี เอฟ ที เอ ฉบับที่ สิบสี่ ของไทยนะคะถ้าพูดถึงไซส์ก็ถือว่ามีขนาดใหญ่มากเพราะคลุมกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของโลกก็ถือว่ามีขนาดที่ที่ใหญ่เป็นระดับต้นๆล่ะชาติสมาชิกมาจากไหนมาจากอาเซียน สิบ ประเทศแล้วก็มาจากคู่ค้าอีกห้าก็คือออสเตรเลียจีนญี่ปุ่นนิวซีแลนด์และก็เกาหลีใต้ดังนั้นไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมจีนถึงมีบทบาทเรื่องนี้เพราะว่า RCEP เนี่ยถือว่าเป็นเขตความตกลงทางการค้าด้านเศรษฐกิจระดับภูมิภาคที่จีนเนี่ยได้รับประโยชน์ไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทีเดียวไอตอนที่ตั้งเนี่ยคุยกันตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะเจรจานานกันถึง แปด ปีจนกว่าจะได้ข้อสรุปในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ได้เริ่มมีผลบังคับใช้ความตกลง RCEP นี้เนี่ยหนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เองเพราะฉะนั้นตอนนี้ตีหลวมๆก็ประมาณสักสามปีของการใช้ข้อตกลงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร หมายความว่าชาติสมาชิกจะได้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษี แล้วก็มีทางพิเศษเร่งด่วนขึ้นในกระบวนการศุลกากรในการส่งออกแล้วก็นำเข้าสินค้าของบรรดาชาติสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตร กลุ่มสินค้าอาหาร กลุ่มอุตสาหกรรมหลายๆรายการ รวมทั้งมีการดึงดูดการลงทุนการค้าระหว่างกันด้วย ซึ่งอย่างที่บอกอะค่ะ จีนกับเกาหลีใต้เนี่ยก็ถือว่าได้ประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่นี่เนี่ยเกี่ยวข้องยังไงแล้วก็ทำไมจีนถึงได้ขยับขึ้นมาดัน เราต้องเล็งไปสองแบบแบบนี้ค่ะ อันนี้หนึ่งคือเชิงพื้นที่ก่อน Huaihua เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่เมืองสำคัญที่รัฐบาลจีนปั้นขึ้นมาให้เป็นเมืองที่โดดเด่นในพื้นที่มณฑลของหูหนาน แล้วในเชิงของเขตเชื่อมต่อไปยังชาติอาเซียนและก็หลายชาติน่าสนใจ เพราะว่าเขาพัฒนาหลายแบบค่ะ การขนส่งนะทั้งทางบกทางหลวงแล้วก็ทางน้ำนะไปเชื่อมต่อแม้ว่าในพื้นที่ของ Huaihua นี่คืออยู่เรียกว่าเข้าไปข้างในแผ่นดินเนี่ยนะคะ แต่มันก็ไปเชื่อมต่อกับในมณฑลใกล้เคียงนะคะ ซึ่งในงานมหกรรมเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศ RCEP ครั้งที่สองที่จัดขึ้นเนี่ยนะคะ ประเทศไทยได้รับเชิญให้เป็นประเทศกิตติมศักดิ์ประจำงาน มีความร่วมมือระหว่างมณฑลข้างเคียงนี้ด้วยข้อสรุปจากการประชุมร่วมกันเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากจะเชิญบรรดา partner ในประเทศต่างๆ เข้ามาร่วมพิธีเปิด แล้วก็ยังมีวงของการเจรจาธุรกิจเฉพาะทางอีก เก้า กลุ่ม ครอบคลุมหลายผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์กระเป๋าเดินทาง เครื่องหนัง ยาจีน ผลิตภัณฑ์ชีวภาพ แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้วย การท่องเที่ยวก็โดดเด่นอย่างที่บอกในตอนต้นนะคะหลังจากที่เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเขาก็มีการประมวลผลว่าสรุปและมีการลงนามกันไปในเรื่องของความร่วมมือถึง ยี่สิบแปด โครงการ ที่ Huaihua เนี่ยมีการเปิดตัวโครงการสำคัญถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าโครงการในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยนะคะ เพราะตอนนี้จีนกำลังมุ่งเป้าในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีระดับสูงใช้ เอ ไอ แล้วก็ใช้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันก็จะต้องถูกเอาไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้ในส่วนของภาคธุรกิจและการลงทุนของที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในเมือง Huaihua เนี่ยประชากรก็มีสักประมาณมากกว่า ห้า ล้านคน ใหญ่ในระดับจังหวัดในพื้นที่ พูดถึงความสำคัญของหูหนานนะคะ นอกจากเรื่องการท่องเที่ยวแล้ว ด้านอื่นๆก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ ในเชิงของประวัติศาสตร์ ที่นี่เนี่ยเป็นเมืองซึ่งเคยมีการจัดพิธีการยอมรับการยอมแพ้ของทหารญี่ปุ่นในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองตอนนั้นทหารญี่ปุ่นนะคะก็ถูกโลกตราหน้าว่าเป็นผู้รุกราน แล้วท้ายที่สุดก็เป็นผู้พ่ายแพ้ในสงครามโลก จนกระทั่งต้องมีการไปแสดงความรับผิดนะคะต่อชาติต่างๆที่ตัวเองไปรุกราน และที่เมือง Huaihua นี่แหละค่ะ ก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในหลายๆเมืองของจีนนะคะซึ่งมีการจัดพิธี รับการยอมแพ้ที่ว่านั้นมีการทำพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจมากซึ่งเดี๋ยวดิฉันจะได้มีโอกาสมามาคุยเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าวิธีการออกแบบและการล้ำลึกถึงส่วนสำคัญของหนึ่งในเหตุการณ์ที่เป็นส่วนเสี้ยวของประวัติศาสตร์ของเมืองเนี่ยเขาทำได้อย่างน่าสนใจได้อย่างไร Huaihua นี่ก็เป็นพื้นที่ซึ่งมีความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งค่ะหยวนลู่ผิงนะคะถือว่าเป็นผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งข้าวลูกผสมของจีนได้รับการนับถือและยอมรับในระดับประเทศเลยนะคะท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นปูชนียบุคคลสำคัญของจีนก็มาอยู่ที่นี่ค่ะทำงานที่ Huaihua เนี่ยยาวนานถึงสามสิบเจ็ดปีเพื่อจะพัฒนาพันธุ์ข้าวหลากหลายมากมายและประสบความสำเร็จที่น่าโดดเด่นก็คือท่านก็ได้ยกเรื่องของเขาเรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญาภูมิความรู้แล้วก็สิ่งที่ได้เนี่ยให้ตกเป็นสมบัติของแผ่นดินเพราะฉะนั้นก็เลยได้รับการยกย่องอย่างมากมองจีนมุมใหม่ของเราก็เคยนำเรื่องราวของหยวนหลงผิงเนี่ยมาคุยให้ฟังด้วยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ Huaihua ยังมีความสำคัญอยู่อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างระเบียงบกทะเลเชื่อมฝั่งพื้นที่ตะวันตกของจีนนะแล้วก็เชื่อมสองจุดสำคัญซึ่งเรียกว่าสอดรับแล้วก็สอดคล้องรับลูกนโยบายจากทางรัฐบาลนั่นก็คือเส้นทางสายไหม Belt and Road Initiative ทั้งทางบกและทางทะเลโซนฝั่งตะวันตกเนี่ยก็วางเอาไว้เป็นที่นี่อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการวางปักหมุดให้เป็นพื้นที่ที่จะส่งเสริม RCEP ที่ว่านี้แหละค่ะแล้ว Huaihua ก็ไปเป็นระเบียงที่เชื่อมต่อการค้ากับเซี่ยงไฮ้กับคุนหมิงมีท่าเรือที่เชื่อมต่ออาเซียนเชื่อมต่อไปยังยุโรปไปยังสหรัฐอเมริกามีเส้นทางการขนส่งข้ามพรมแดนระหว่างประเทศถึงเจ็ดเส้นด้วยกันแล้วก็ภายในประเทศอีกมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเส้นทางก็ถือว่าเป็นพื้นที่ต้นแบบปฏิรูปทางเศรษฐกิจของจีนที่จีนจะเปิดฝั่งตะวันตกกับภาคใต้ไปสู่ต่างประเทศก็เชื่อมสองระเบียงสองมหาสมุทรแล้วก็สองวงจรตอนที่เรียนไปมีโอกาสแล้วก็ไปดูว่าจีนเขาทำอะไรและไปถึงไหนเนี่ยก็พบสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างค่ะเอาเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่มีเรื่องของการเปิดงานมหกรรมเนี่ยนะผู้แทนของไทยซึ่งได้รับเชิญคือไทยเนี่ยได้รับเชิญให้เป็นประเทศกิตติมศักดิ์ในงานนะผู้แทนของไทยที่ได้เป็นผู้กล่าวเปิดด้วยก็คือท่านกงสุลใหญ่ณนครคุนหมิงคุณภาวีวันนรพันลบนะคะโดยบอกว่าความเชื่อมั่นในเรื่องของความร่วมมือทั้งไทยและก็ทั้งชาติสมาชิกในพื้นที่เชื่อมั่นว่าความร่วมมือภายใต้โครงการนี้เนี่ยจะนำไปสู่ความสำเร็จและก็เป็นประโยชน์ที่ร่วมกันของทุกฝ่าย
For advancing regional economic integration, I would like to wish today's event a great success and would like to once again extend my sincere appreciation to all those involved.
I am confident that
ในระยะเวลาสาม
the discussion and in-depth exchange during the expo
ปีตั้งแต่เปิดใช้ ความร่วมมือภายใต้ข้อตกลง RCEP เป็นต้นมาเนี่ยนะคะ ก็ถือว่า Huaihua เนี่ยเศรษฐกิจเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ายุทธศาสตร์ที่วางเอาไว้ว่าเป็นหน้าต่างของหูหนานขับเคลื่อนแนวทางนี้เนี่ยทำให้อัตราการนำเข้าส่งออกระหว่างจีนกับชาติสมาชิกก็เพิ่มขึ้นเฉลี่ยถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถจะดึงดูดการลงทุนของต่างชาติมาได้เพิ่มขึ้นถึงเกือบเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จี ดี พี ขยับมากไปกว่า สองแสน ล้านหยวนเลยทีเดียว ก็ถือว่าทางจีนเนี่ยเขาจัดอันดับเอาไว้ว่า Huaihua นี้เป็นเมืองที่น่าดึงดูดในเรื่องของการค้าแล้วก็การลงทุนด้วย ดิฉันไปดูงานในหลายกิจการภายใน Huaihua เนี่ยนะคะที่น่าสนใจซึ่งมันอาจจะเป็นโอกาสในการที่เราจะเชื่อมเข้ามาสู่ความร่วมมือที่ไทยเราก็จะได้พ่วงกระแสด้วยโดยการใช้สิทธิ์ใช้โควต้าภายใต้ความร่วมมือที่เป็นชาติสมาชิกของ RCEP นะคะเอาอย่างแรกก่อนไปดูในเรื่องของการขนส่งก่อนที่จีนเขาวางเรียกว่าเชื่อมต่อ connectivity ในเรื่องของการขนส่งทั้งทางทะเลทางบกแล้วก็ในทางรถไฟเนี่ยนะคะ Huaihua International Land Port เขาเรียกว่าท่าเรือบก Huaihua เนี่ยมันเชื่อมต่อไปได้ในภูมิภาคต่างๆในโลกเนี่ยได้อย่างกว้างขวางเลยทีเดียว
计划在五年以后，
ดิฉันได้มีโอกาสคุยกับคุณหยางซื่อจวินซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไป
也就是这个“ 十五” 这个期间，啊，打造成为这个
ฝ่ายวิจัยและพัฒนาของ Huaihua International Land Port เขาก็พูดถึงเรื่องของ
武陵山区 域这个综合能力最强、
แผนที่อยากจะเดินไปภายในห้าถึงสิบปีนี้ในการพัฒนาเรื่องของการค้าการขนส่งและการคมนาคมในพื้นที่ตั้งแต่ปีหน้าไปเนี่ยมันจะเป็นการใช้
服务最优的一个综合的这个订餐平台的这个企业，为整个武陵山区域、以及周边的这个经济社会发展
แนวทางการพัฒนาตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจของจีนฉบับที่
啊，做出自己的贡献。那么淮海国际陆港呢，也会成为
สิบห้า ซึ่งหมายความว่าต้องการจะยกระดับให้พื้นที่ของในหูหนานของ
中西部一流的国际陆港。那么未来
Huaihua เนี่ยมีการให้บริการที่ครอบคลุมอย่างครบวงจรแล้วก็
啊，我们的定位很清晰，也希望啊，也请
ยกระดับว่าเป็นท่าเรือบกที่เป็นระดับชั้นนำในพื้นที่ทางตะวันตกและทางตอนกลางของประเทศจีนนะคะ
啊各位朋友多多宣传淮海国际陆港，支持淮海国际陆港的发展。因为这个陆港跟海港一样，它作为一个生产性服务业，那么它是主要服务于这个区域的这个生产
แต่ว่าก็ยังมีข้อจำกัดเพราะว่า
和贸易企业。
ในพื้นที่นี้ยังไม่ได้ถูก
那么呢，也希望通过我们
ยกระดับขึ้นมาหรือมีการประกาศแต่งตั้งให้เป็นพื้นที่นำร่องด้าน
淮海国际陆港的建设，为这个啊
อีคอมเมิร์ซ ข้ามพรมแดนอย่างเต็มรูปแบบ
各个县区市政府以及五省周边的
แล้วก็ยังไม่ได้เป็นเขตปลอดภาษีอย่างครบวงจรเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป้าหมายที่เขาจะมุ่งไปถ้าได้รับการสนับสนุนแล้วก็ยกระดับเพิ่มขึ้นอีกสองจุดตัวนี้ Huaihua ก็น่าจะมีโอกาสในการเติบโตก้าวกระโดดแล้วก็ได้ไกลกว่านี้อีกค่ะ
啊呃相邻的啊市州，为他们产业落地啊这个通道成本、生产成本、贸易成本的降低做出贡献。
ถ้าถามว่า
从目前来看呢，
Huaihua
呃，淮海国际陆港呢，目前这个平台功能
เป็นพื้นที่เชื่อมต่อศูนย์กลางที่สำคัญที่ถูกวางปักหมุดเอาไว้ย
还有一定的缺失。
ังไงบ้างก็ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นจุดตัดของระเบียงเศรษฐกิจทั้งทางบกทางทะเลสายใหม่ฝั่งตะวันตกนะคะแล้วก็เป็นระเบียงการค้าเชื่อมระหว่างประเทศไปที่เซี่ยงไฮ้คุนหมิงในภาคกลางของจีนด้วยนอกจากนี้ก็ยังเป็นเมืองที่ไปเชื่อมโยงกับเขตอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊าต่อไปถึงเขตเศรษฐกิจสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีไปทางเฉิงตูฉงชิ่งมีกลุ่มของฉางซา จูโจวกับเซียงถาน อันนี้คือเมื่อกี้ในประเทศเนาะทีนี้พอแตะในระดับนานาชาติเนี่ย Huaihua ก็ไปเชื่อมกับอาเซียนเอเชียกลางเอเชียตะวันตกยุโรปแล้วก็แอฟริกาใต้ด้วยเพราะฉะนั้นภายใต้ RCEP เนี่ยก็เรียกว่าเป็นแต้มต่อแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆที่จีนจะใช้โอกาสนี้ในการเชื่อมออกมาอย่างนอกประเทศรวมถึงฝั่งของอาเซียนก็เลยเป็นข้อสังเกตนี่แหละคุณผู้ฟังว่าเขาก็พยายามจะมีการเชิญสื่อของชาติอาเซียนซึ่งถือว่าใกล้ในเชิงการเดินทางและสะดวกเนี่ยเข้าไปรู้ไปเห็นได้บ่อยๆนะคะว่าเขาทำอะไรแล้วก็คืบหน้าไปถึงไหนคือเป็นการพยายามจะใช้ประโยชน์ที่ทางจีนเขาวางหมุดเอาไว้ว่าใช้ประโยชน์จากสองระเบียงเชื่อมต่อสองมหาสมุทรแล้วก็ส่งเสริมการหมุนเวียนคู่ขนานอันนี้เป็นคำที่เขาใช้เป็นคำโคดย่อนอกเหนือจากไปดูเรื่องกิจการท่าเรือพอร์ตที่เป็นท่าเรือบกที่เขาขนส่งเส้นทางต่างๆในคอนเทนเนอร์เนี่ยนะคะซึ่งถือว่าคึกคักมากเนี่ยนะมีอีกกิจการหนึ่งค่ะที่เป็นเป้าหมาย ซึ่งจีนเขาจะผลักดันผ่าน Huaihua แล้วก็ผ่านหูหนาน นั่นก็คือธุรกิจอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการผลิตกระเป๋าเดินทางและเครื่องหนังบริษัทที่ผลิตกระเป๋าเนี่ยนะเขาไปใช้สิทธิประโยชน์ได้ทั้งจากการเข้าร่วมโครงการ Belt and Road Initiative แล้วก็ได้สิทธิประโยชน์จากการเข้าร่วมภายใต้ข้อกำหนดของข้อตกลง RCEP นี้ด้วยบริษัทหูหนาน อัลเจิ้ง Luggage Manufacturing อันนี้ค่ะที่ได้ไปดูงานเนี่ยนะน่าสนใจก็คือว่าในพื้นที่ของ Huaihua หรือหูหนานเองเดิมทีดั้งเดิมไม่ได้มีฐานรากของการผลิตกระเป๋าเดินทางหรืออะไรมาก่อน แต่พอมองยุทธศาสตร์ที่เชื่อมต่อได้แล้วเนี่ยเขาก็เลยมีการส่งเสริมแล้วก็ผลักดันหลายเรื่องก็ตั้งเป้าว่าจะเป็นผู้นำร่องด้านนี้ขณะนี้เนี่ยอย่างบริษัทที่เคยไปดูงานเนี่ยนะคะก็บอกว่ามีการร่วมมือกับ partner หลายแบรนด์แล้วก็มีการผลิตกระเป๋าเดินทางเพื่อส่งออกเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยมีการส่งออกเฉพาะแค่บริษัทนี้นะคะสามสิบตู้คอนเทนเนอร์ต่อเดือนกำลังการผลิตของเขาเนี่ยสามารถผลิตได้มากถึงวันละประมาณ สองพัน ใบเลยทีเดียวส่งออกไปถามว่าไปไหนบ้างก็มีไปทั้งในส่วนของอาเซียนนะคะแล้วก็ไปฝั่งของยุโรปรวมทั้งในพื้นที่อื่นๆในภูมิภาคอื่นๆด้วยค่ะจีนเนี่ยในพื้นที่มีข้อได้เปรียบด้านโลจิสติกแล้วก็มีข้อได้เปรียบเรื่องค่าแรงของแรงงานราคาที่ต่ำรวมทั้งค่าขนส่งต่ำด้วยเพราะฉะนั้นในเขตพื้นที่เศรษฐกิจแล้วก็การวางออกแบบพื้นที่ส่งเสริมการลงทุนเนี่ยก็ทำให้บริษัทที่มาลงทุนเปิดกิจการโรงงานในพื้นที่มีข้อได้เปรียบแล้วเขาก็ตั้งเป้าว่าจะผลักดันให้เมือง Huaihua เนี่ยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมกระเป๋าเดินทางระดับโลกนะคะอันนี้เขาวางหมุดหมายไว้แล้วประกาศตั้งแต่พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา ถึงแม้ว่าจะไม่มีพื้นฐานเรื่องของอุตสาหกรรมนี้มาก่อน แต่เขาก็บอกว่าเขาก็เลือกแล้วเขาก็วางเริ่มต้น ซึ่งถือว่าไปได้สวยพอสมควรทีเดียว เพราะว่าในสวนอุตสาหกรรมที่ส่งเสริมเรื่องการผลิตกระเป๋าแล้วก็เครื่องหนังนานาชาติเนี่ยนะคะอยู่ตรงกลางพอดีของเขตพัฒนาเศรษฐกิจท่าเรือนานาชาติ Huaihua แล้วก็กลายเป็นว่าการให้สิทธิพิเศษจูงใจเนี่ยสามารถทำให้บริษัทมากกว่าสามร้อยแห่งจากทั่วประเทศในพื้นที่มณฑลอื่นๆเนี่ยเข้ามาลงทุนด้วยตอนนี้มีมากกว่าห้าสิบบริษัทแล้วนะคะที่เข้ามาอยู่ที่นี่ถามว่าเขาได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างอ่าลงทุนที่นี่ได้สิทธิในส่วนลดของภาษีภาษีในพื้นที่นะ แล้วอะไรที่จะส่งออกถ้าส่งออกจากท่าเรือที่ Huaihua ไปยังนานาชาติก็ได้ส่วนลดอีกอัตราภาษีที่แตกต่างหรือว่าส่วนลดสิทธิพิเศษรวมทั้งแรงจูงใจอื่นๆมันก็เลยทำให้มีนักธุรกิจต่างมณฑลแม้กระทั่งนักธุรกิจต่างชาติเองเนี่ยก็สนใจจะมาลงทุนที่นี่นะคะซึ่งตลาดอาเซียนก็เป็นหนึ่งในตลาดที่ฝั่งของทางผู้ประกอบการเนี่ย กำลังต้องการจะรุกมาเพื่อเปิดเป็นตลาดการค้าใหม่แล้วก็หาลูกค้าใหม่ ตอนนี้อุตสาหกรรมกระเป๋าแล้วก็เครื่องหนังของ Huaihua เนี่ยพัฒนาเป็นระบบเรียกว่า supply chain ครบวงจรเลยนะคะมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบโครงการที่ไปทำอยู่แล้วก็มีบริษัทที่เกี่ยวข้องอยู่อีกหลายธุรกิจด้วยกัน เขาก็มีมาขายของไทยนี่ยังไม่ค่อยเป็นตลาดที่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่ดิฉันได้มีโอกาสคุยกับผู้ประกอบการเขาก็บอกว่าเขาก็เล็งอยู่เหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้ก็มีการส่งออกไปที่ลาวที่เวียดนามอยู่นะคะซึ่งถือว่าใกล้ในเชิงพื้นที่มากกว่านอกเหนือจากไปดูในกลุ่มของอุตสาหกรรมของโรงงานหนังแล้วก็ผลิตกระเป๋าเดินทางแล้วไปไหนอีกอันนี้ผู้จัดงานในฝั่งของจีนนะเขาใช้กลยุทธ์ที่น่าสนใจคุณผู้ฟังเนื่องจากในกลุ่มของคณะที่ไปเนี่ยนะคะมีหลายชาติในอาเซียนเขาก็ไปพาไปดูบริษัทที่เรียกว่ามีคู่ค้าเป็นชาติในอาเซียนนี้แหละเช่นไปดูบริษัทผลิตน้ำมันพืชซึ่งผลิตจากวัตถุดิบหลากหลายนะคะถั่วลิสงถั่วเหลืองคาโนล่าอันเนี้ยเป็นบริษัทที่ไปมีความร่วมมือกับลาวค่ะเขานำเข้าวัตถุดิบเพื่อผลิตน้ำมันพืชจากลาวแล้วก็ไปผลิตในพื้นที่ของเขตอุตสาหกรรมเนี่ยที่ได้รับการส่งเสริมที่ Huaihua เนี่ยซึ่งได้ใช้สิทธิโควต้าทั้งส่วนลดภาษีในพื้นที่แล้วก็ความร่วมมือภายใต้ข้อตกลง RCEP ส่งออกกลับมาผลิตเสร็จแล้วก็ส่งออกมาขายนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งแล้วก็ไปดูบริษัทที่เรียกว่าเป็นผู้กระจายการขายน้ำตาลทราย เขาสั่งนำเข้าวัตถุดิบคือน้ำตาลทรายจากเมืองไทยนะคะแล้วก็ก็ไปจัดการแพคเกจจิ้งเอาไปส่งขายในมณฑลต่างๆในจีนรวมทั้งส่งออกด้วยดิฉันไปถามกับผู้แทนที่มาให้ข้อมูลค่ะเพราะว่ารู้ว่าสำหรับเมืองไทยเราเองเนี่ยชื่อเสียงเรื่องคุณภาพของน้ำตาลเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเมืองไทยเรามีชื่อเสียงมากเรื่องคุณภาพของน้ำตาลที่ดีที่คนจีนแล้วก็ทั่วโลกนิยมชมชอบนะคะแล้วก็บริษัทของ ไทยคือมิตรผลก็ไปวางรากฐานในการเป็นผู้ผลิตอยู่ในอุตสาหกรรมน้ำตาลเจ้าใหญ่อยู่ในเมืองจีนแม้กระทั่งการไปลงทุนในพื้นที่ทางภาคใต้หลายมณฑลของจีนเนี่ยเพื่อให้เกษตรกรจีนผลิตนะปลูกอ้อยแล้วก็ส่งเข้าโรงงานเพื่อผลิตเป็นวัตถุดิบน้ำตาลในการส่งออกขายทั่วประเทศในมณฑลต่างๆเจนก็ถามเขาว่าเอ้าแล้วทำไมไม่สั่งผลิตภัณฑ์น้ำตาลที่อยู่ในจีนเองล่ะทำไมถึงต้อง import หรือว่านำเข้ามาจากประเทศไทยซึ่งในความน่าจะเป็นแล้วค่าขนส่งเอ่ยการจัดการเอ่ยมันน่าจะแพงกว่า คำตอบที่ได้ก็คือว่าขนาดว่า import เข้ามาแล้วนะคะก็ยังถูกกว่าการจะสั่งผลิตภัณฑ์น้ำตาลที่สำเร็จและอยู่ในประเทศเขาก็เลยต้องเลือกวิธีนี้ซึ่งแน่นอนว่าได้อีกชั้นหนึ่งคือในเชิงความร่วมมือแล้วก็มี partner คู่ค้าที่เป็นชาติสมาชิกในอาเซียนแล้วก็ได้สิทธิ์จาก RCEP นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะอีกโรงงานหนึ่งค่ะเป็นโรงงานผลิตเกี่ยวข้องกับพวกน้ำมันหอมระเหย สมุนไพรหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบรรเทาอาการปวดเรื่องของเสริมความงาม cosmetic ทั้งหลายอันนี้เขาก็มีการนำเข้าพืชที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยมาจากอินโดนีเซีย เห็นไหมคะว่ามันจะมีความร่วมมือต่างๆซึ่งอันนี้ก็คือภาพที่จีนอยากจะทำให้ผู้สื่อข่าวต่างชาติหรือคนนอกประเทศเนี่ยเห็นว่ามีความพยายามจะเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างจีนกับชาติต่างๆเนี่ยอย่างไร แล้วก็ยังได้ไปดูเรื่องของกิจการแพทย์แผนจีนนะคะที่เป็นการส่งเสริมโปรโมทซึ่งเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ในพื้นที่ของ Huaihua เนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ส่งเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยค่ะตอนนี้การบังคับใช้ความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือ RCEP เนี่ยนะคะก็ย่างเข้ามาสู่ปีที่สามแล้วค่ะแล้วก็ทำให้เห็นว่ามีส่วนสำคัญมากในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติสมาชิกซึ่งก็มีกรณีตัวอย่างของจีนอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วเนี่ยนะคะว่าสำหรับหูหนานเนี่ยเรียกว่าเปิดประตูเต็มๆเพราะว่า Huaihua ก็คือหน้าต่างสำคัญของหูหนานในการที่จะบูรณาการเข้าสู่ RCEP แล้วก็เปิดออกมาสู่นานาชาติค่ะน่าสนใจในจังหวะก้าวที่สำคัญจากนี้ไปโดยเฉพาะภายใต้แผนการพัฒนาเศรษฐกิจแผนสิบห้าที่กำลังจะมีการประกาศใช้นะคะก็คงจะเห็นรูปโฉมอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นจากแนวทางนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะในพื้นที่หนึ่งที่ไปสังเกตการณ์แล้วก็ไปเห็นการเติบโตเรียนมีข้อสังเกตส่วนตัวเพิ่มเติมคือที่หูหนานเนี่ยเคยไปมากกว่าหนึ่งครั้งนะคะแต่มันก็หลายปีที่ผ่านมาแล้วแล้วก็เคยไปมณฑลอื่นๆอยู่บ้างเนี่ยรอบนี้สิ่งที่ได้เจอก็คือเห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องที่น่าสนใจในเชิงของการพร้อมแล้วก็เปิดออกไปสู่ต่างประเทศค่ะอย่างแรกสุดเลยนะคะสมัยก่อนเนี่ยจะมีความลำบากในเรื่องของการสื่อสารเรื่องภาษากับคนจีนอยู่พอสมควรแม้กระทั่งเพื่อนสื่อมวลชนด้วยกันเองหรือว่าหน่วยงานที่ใช้ชื่อว่าเป็นหน่วยงานฝ่ายต่างประเทศเนี่ยคนที่จะมีความสามารถในการคุยภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยมากนักโอ้แต่รอบนี้เนี่ยนะคะคนจีนพูดภาษาอังกฤษเก่งๆเรียกว่าแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทุกคนใช้ ภาษาในการสื่อสารได้ดีมาก แล้วก็ความพร้อมในการเตรียมข้อมูล การอำนวยความสะดวก การช่วยเหลือประสานงานกับเพื่อนสื่อระหว่างประเทศที่ร่วมคณะไปด้วย ในการเอาข้อมูลมาประกอบเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยทีเดียว เรียกว่าพร้อมในการให้ข้อมูลประกอบเพื่อทำให้เข้าใจว่าตอนนี้จีนอยู่จุดไหนอย่างไร แล้วก็ส่วนที่สองที่ทำให้เห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ก็คือเรื่องของการพัฒนาทั้งเรื่องของการเดินทางนะ ทั้งเรื่องของตัวเทคโนโลยีต่างๆที่ถูกเอามาใช้ประกอบ แม้กระทั่งลักษณะของอุตสาหกรรมที่มาลงทุนในพื้นที่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ ไม่ใช่การผลิตในระดับพื้นฐานละ มีบริษัทหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปดูงานนะคะ ก็คือการใช้วัสดุใหม่ เหมือนกับการผลิตวัสดุใหม่ที่แทนหินนะคะ รูปลักษณ์นี่เหมือนเลยนะคะ คือหินแท่งใหญ่ๆ สามารถจะไปประกอบสร้างเป็นอาคาร หรือว่าเป็นหินคล้ายๆกับแกรนิต หินขัดแกรนิต พูดง่ายๆว่าขนาดใหญ่นะ สร้างตึกได้ทั้งหลัง ขนาดที่กลางๆรองลงมาก็คือ บิวอินในครัวทั้งหลาย โต๊ะ เก้าอี้ ซิงค์ล้างจาน อันนี้เขาก็ประกอบได้จากวัสดุใหม่ตัวนี้ แล้วก็ยังลงเล็กไปถึงขั้นขนาดไซส์จิ๋วๆ คือเป็นงานศิลปะนะคะ ก็ทำได้ ที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับหินเหมือนแกะสลักนะคะ แล้วก็ลงไปถึงจิ๋วกว่านั้นอีกคือเป็นเครื่องประดับ เช่นกำไล เหมือนหยกเลยนะคะ ถ้าดูไม่ออกเนี่ย แต่มันคือวัสดุที่สร้างขึ้นมาใหม่จากเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวการผลิต เอาแค่ว่าสินค้าใช้ในบ้านนะ คือฟองน้ำอเนกประสงค์ ฟองน้ำทำความสะอาดนะคะ จานชาม ฟองน้ำในการขัดถูพื้น หรือว่าโฟมที่จะเป็นวัสดุบุในรถยนต์ บุเครื่องหนังเพื่อความอ่อนนุ่ม ทำห้องเครื่องเสียง อันนี้ค่ะ มีลักษณะเป็นโรงงาน เป็นพื้นที่ของอุตสาหกรรมที่ทำเป็นขนาดใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็เนี่ยก็คือการใช้เทคโนโลยีขนาดชั้นสูง หรือชั้นกลางเนี่ย เข้าไปเชื่อมร้อยไปช่วยต่อยอดของธุรกิจที่ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ ที่เรียกว่าเป็นการยกระดับไฮเอนด์หรือสินค้าแบบระดับคุณภาพที่สูงขึ้นมาอีก อีกระดับหนึ่งเนี่ย ทั้งขายภายในประเทศแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศด้วย โดยภาพรวมแล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับ Huaihua ที่ได้ไปดูเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่อยู่ในภายใต้มณฑลของหูหนาน ชัดเจนค่ะว่านี่เป็นพื้นที่นำ นำร่องตั้งเป้าเอาไว้ในการจะผลิตอุตสาหกรรมเหล่านี้ แล้วใช้สิทธิประโยชน์ สิทธิพิเศษภายใต้ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคคือ RCEP เพื่อให้เป็นแต้มต่อในการที่จะทำให้ผู้ผลิตจากจีน นักธุรกิจจากจีนเนี่ยส่งออกสินค้าของตัวเองไปยังนานาชาติได้ในเงื่อนไข ที่พิเศษมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาเซียน หรือว่าตะวันออกไกล หรือว่าไปฝั่งของยุโรป อเมริกา ทั่วประเทศและทั่วโลกเลยค่ะ นี่เป็นเรื่องที่นำมาเล่าให้ฟังกันวันนี้นะคะ ในตอนหน้าเดี๋ยวจะเล่าอีกเรื่องนึงที่ได้ไปเจอจากทาง Huaihua ที่น่าสนใจก็คือวิธีการในการส่งเสริมแหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์แบบที่ให้คนมีส่วนร่วมเนี่ยเขาทำได้อย่างไร แล้วการเก็บรักษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ที่สำคัญที่เป็นหมุดหมายเพื่อการเรียนรู้ของคนรุ่นหลังของจีนเนี่ยเขาทำอย่างไร จากกรณีศึกษาที่ Huaihua ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามฟังรายการมองจีนมุมใหม่ ได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast กดติดตามสื่อสังคมออนไลน์ทั้ง Facebook Twitter Instagram และ YouTube Thai PBS Podcast Thai PBS Podcast View the world via the voice.